ครับสวัสดีครับ ผมนายศิระ จันทร์สว่างนะครับ เป็นครูแผนกอุตสาหกรรมเครื่องเรือนและตกแต่งภายในวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะครับ หน้าที่ในการสอนสอนวิชาเกี่ยวกับการปฏิบัติงานเครื่องเรือน หรือก็เรียกว่าคำว่าทำเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะครับ วันนี้เรามี สิ่งประดิษฐ์ที่เราคิดขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือในการ ให้คุณผู้ที่ใช้งานสะดวกและคล่องตัวก็คืออุปกรณ์เก็บลูกกอล์ฟนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เก็บลูกกอล์ฟที่เราทำขึ้นมาเราทำด้วยตัวท่อ พี วี ซี นะครับ มีขนาด ประมาณนิ้วครึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวข้อต่อ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวท่อ พี วี ซี แล้วก็ตัดความยาวที่เราต้องการก็คือขนาดประมาณ หกสิบ เซนนะครับ โดยใช้เลื่อยตัดออกเป็นท่อนนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่ในการทำอุปกรณ์เก็บลูกกอล์ฟเราจะใช้ตัวคลิป นะครับ ที่เป็นตัวล็อกการลูกกอล์ฟออกมาจากตัวท่อนะครับล็อกไว้ด้านในนะครับ เมื่อเราเก็บไปปั๊บตัวคลิปตัวนี้ก็จะล็อกมาให้ตัวลูกกอล์ฟเนี่ยออกจากตัวตัวท่อได้นะครับ และตัวอุปกรณ์เก็บลูกกอล์ฟตัวนี้ของเราเนี่ยนะครับสามารถเก็บลูกกอล์ฟได้ทีจำนวนมากๆนะครับ คืออาจจะเก็บได้ถึง สิบ กว่าลูกขึ้นไปอยู่ในท่อของตัวท่อ พี วี ซี นะครับ ครับ ขั้นตอนในการประกอบอุปกรณ์เก็บลูกกอล์ฟนะครับ เราจะใช้ท่อ พี วี ซี ที่ตัดความยาวประมาณ หกสิบ เซนหรือ แปดสิบ เซนขึ้นอยู่จำนวนลูกกอล์ฟที่เราสามารถจะเก็บเข้าไปในท่อนะครับ ส่วนแรกก็คือจะมีตัว ตัว ข้อต่อท่อนะครับ ใส่เข้าไปด้านหน้า แล้วก็บรรจุด้วยตัวคลิปล็อกอยู่ด้านด้านใน นะครับหนึ่งตัว เพื่อกันลูกกอล์ฟออกมานะครับ และส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวฝาปิดนะครับ เพื่อเวลาถ่ายถ่ายถ่ายลูกกอล์ฟเมื่อเวลาเต็มแล้วถ่ายออกมานะครับ โดยการใช้รางล็อก นะครับล็อกเข้าด้วยกันนะครับ แล้วมีด้ามจับเพื่อที่จะ ง่ายกับการเก็บลูกกอล์ฟนะครับ ในส่วนของการซ้อร่องตัวนี้เราซ้อร่องเพื่อว่าให้รู้ว่าลูกกอล์ฟเข้ามาจำนวนได้เท่าไหร่นะครับ ปริมาณเข้ามากี่ลูกแล้วนะฮะจนถึงเต็มนะครับ ซึ่งความยาวความยาวประมาณ หกสิบ เซนเนี่ยสามารถเก็บลูกกอล์ฟได้ประมาณ สิบแปด ลูกนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าเมื่อเต็มปั๊บเนี่ยลูกกอล์ฟที่เราเก็บมามีจำนวนเท่าไหร่ เราสามารถจะเก็บจำนวนค้างครูได้เลยว่าลูกกอล์ฟที่เราเก็บในตะกร้าถาดในตะกร้าเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่โดยไม่ต้องนับ นะครับ อันที่สองตัว พี วี ซี ที่เราทำนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ พี วี ซี ที่เป็นสีทั่วไปของงานท่อมันไม่สวยงามนะฮะแล้วก็นำมาพ่นสีหรือทาสีในในงานของเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปที่เราเรียกว่าสีแตกนะครับ ก็จะเป็นสีสารทำให้ตัวผลิตภัณฑ์อุปกรณ์เก็บลูกกอล์ฟเนี่ย ดูแล้วน่าใช้ มากขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้จริง แล้วก็นำไปจำหน่ายในท้องตลาดได้ในอนาคต นะครับ ครับเรามาดูอุปกรณ์ในการเก็บลูกกอล์ฟนะครับจริงๆแล้วอุปกรณ์เก็บลูกกอล์ฟเนี่ยเราสามารถเก็บลูกกอล์ฟได้จำนวนที่เยอะๆอย่างเช่นมีการตีกอล์ฟไดกอล์ฟหรือว่าการซ้อมนะฮะลูกกอล์ฟก็ใช้จำนวนมากนะครับสิ่งที่สำคัญคือเราไม่ต้องก้มเก็บอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการที่เราไม่ต้องก้มเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเก็บลูกกอล์ฟได้จำนวนมากได้เท่าไหร่นะครับ นะฮะดูดูดูวิธีการเก็บนะครับ เราเพียงแค่ นำอุปกรณ์เก็บกอล์ฟเนี่ยเข้าไปที่ตัวลูกกอล์ฟนะครับตั้งแต่นั้นก็ยกขึ้นมาตัวลูกกอล์ฟก็จะเข้าไปข้างในนะครับลูกที่สองก็เก็บเรื่อยๆนะครับไม่นะครับลักษณะนี้ก็จะเก็บ นะครับ ครับเราสามารถเก็บลูกกอล์ฟได้จำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเต็มตัวท่อนี้นะครับเมื่อกรณีถ้าเต็มตัวท่อนี้ปั๊บ นะครับเราสามารถที่จะเทเอาออกเพื่อไปเก็บในในถังหรือว่าในในในกล่องของเรานะครับ ครับ นะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้สามารถจะบอกได้เลยว่าในหนึ่งในความยาวขนาดหกสิบเซนเนี่ยสามารถเก็บได้สิบแปดลูกแล้วก็จะไม่ต้องคำนวณเลยว่า เราสามารถบอกได้เลยว่าตัวนี้สามารถเก็บกี่ครั้งและคูณกับจำนวนลูกกอล์ฟก็สามารถบอกได้ว่าลูกกอล์ฟที่เราเก็บวันนั้นอ่ะจำนวนกี่ลูกได้ครับ